วิทยาเพลงวันนี้ขอเสนอเพลงที่ทำให้เรานึกถึงท้องฟ้า
No
เพลงที่ทำให้เรานึกถึงนก เพลงที่เกี่ยวกับการปลดปล่อย
ใช่ผมไม่รู้เรื่องเลย
ตืดตืดตืดอ๋อ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการวันเสาร์เมาท์มีมนี่ครับก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่งมีมมาร่วมสนุกกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าวันเสาร์นี้กับวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ มันจะสลับกันหรือเปล่า <laughs> มันแล้วแต่ feel ของน้องอ่ะบางอาทิตย์ที่วันหยุดเยอะๆนะครับมันจะสลับกัน บางอาทิตย์ที่น้องเครียดๆเรียนเยอะๆเนี่ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้น
ไม่ดังแล้ว
แต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ตอนนี้ OPHTUS Go Inter ไป collab กับ Spy X Family โดยมีแว่นสไตล์น้องอาเนีย และก็แว่นดำ และก็สินค้าอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแผ่นปิดตาอุ่นๆ ปิดแล้วหลับสบาย รีบๆหน่อย เพราะว่าของมันหมดไวมาก ใช้โค้ด Zhevass ลด 100 บาท
น้องมณีวันฮะ มาอันแรกก็ห้าเลยเหรอพ่อบอกมึงไม่ใช่ลูกกู
มันเป็นรถใคร
อ๋อ รถพวกในทีมกันนี่แหละ
เหรอ
พ่อแกะให้หน่อยค่ะ
อืม
ผมมันลอง test หน้ากล้องดูก็เลย
มันเป็นเครื่องยนต์อะไรไม่รู้
พ่อ
อืม
พ่อ
แ
แกะให้หน่อย แกะไม่ออกเนี่ย
<laughs>
มึงเป็นใคร
โอเคโอเค อย่าว่าผมนะผมเรดาร์พังอีกแล้วหลังๆมานี่ทำไมผมเรดาร์พังบ่อยจังวะเนี่ยจะเอาเหรอโผล่มาก็จะเอาเลยเหรอ แล้วก็พุงก็จะยุบ โอเค ใช่คำถามเหมือนแคปชั่นนะครับ ทำได้ยังไง
ผมไม่ได้ทำมันดันมี ถ้าผมอยากให้มันยุบมันดันไม่ยุบ
คำคมดีๆจากหลวงพี่จัสตินจงเอาชนะความโกรธด้วยการแก้แค้น หลวงพี่จัสติน what do you mean ตัดต่อเปล่า ตัดต่อเปล่า
หรือว่าของจริงวะ
น้องบิ๊กธนากร no caption โอเคเข้า ต้องซ้ำอ่ะมันคืออะไร ผมบอกแล้ว มันอาจไปอยู่วันพุธน้องธนดลตัวนี้น่าจะอร่อย โอเค เตรียมแป้งทอดกรอบ เตรียมกระทะ โอเค <laughs> ข้างหลังเตรียมกระบอง แต่ถ้าว่ามีจาน โอเค อือฮึ อืม อ้าวไปแล้วข้างหลังมาแล้ว โอเค มี end credit ซะด้วย อันนี้ก็ เท่าที่เคยดูนะ เท่าที่เคยหาคลิปดูแล้ว ซึ่งมันเอาลงไม่ได้นะครับ พวกพี่ๆที่เขาทำงานเป็นนางเงือกแบบเนี้ย เกิดอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ก็ยังดีที่แบบว่าไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ ก็แบบก็นั่นแหละ คนเรามันกลั้นหายใจไม่ได้นานมากนะครับ คนเนาะไม่ใช่ปลา น้องนิติพลไม่มีแคปชั่น
พอดีมีเรื่องสงสัยนะครับ
ค่ะ
สเปคคุณเป็นยังไงเหรอครับ
ผู้ชายที่ไม่ชวนคุยค่ะ
ขอโทษนะครับ พอดีมีเรื่องสงสัยนะครับ
อ่าฮะ อ่าครับ
ค่ะ
ผมชื่อโกพยองคโยนะครับ แล้วคุณล่ะ
คังมินจีค่ะ
คังมินจี เป็นชื่อที่เพราะจังนะครับ
อือฮึ
นี่ซันยอง มาเก็บกวาดห้องครัวกัน
ค่ะ
คุณซันยองครับ ไปทานข้าวด้วยกันไหมครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ เออว่าไงแม่ วันนี้ทำบุญให้ย่างั้นเหรอ เดี๋ยวจะรีบไปนะ
อ๋อ <laughs> ร้องสิ
ค่ะคุณย่า ออกไปซะไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคผมพอแค่นี้ เสียงพากย์สุดยอดนี่ครับ ในงานพากย์เขาก็มีหลายสายอ่ะหลายแบบ ผมไม่รู้จะยังไงอ่ะ มีคนติดต่อให้ผมไปพากย์นะซึ่งผมก็ชอบงานพากย์อยู่แล้วแต่มันพวกพากย์นรกอ่ะมัน ไม่ใช่พากย์เสียงหล่อเหมือนเสียงหนังเหมือนเสียงแบบเสียงอนิเมะเสียงหนังโรงเสียงอะไรแบบนี้ เสียงผมพอผมไปพากย์ปุ๊บแม่งไม่เข้าพวกนี่ครับ เพราะเสียงผมมันเป็นแบบเนี้ยจะให้ผมทำแบบว่าให้เสียงหล่อๆแม่มันไม่ได้อ่ะ น้องฟุกพิรพัฒน์เนี่ย หยุดยาวปีใหม่นักศึกษา สอบหลังปีใหม่นะ ผมไม่ได้เป็นนักศึกษามากี่ปีแล้ว เขามีสอบหลังปีใหม่ด้วยหรอวะ เชื่อไหมผมเรียนหลายมอมาก <laughs> เท่าที่นับได้นะ น่าจะ3 มนะไปจบมที่3 <laughs> รู้ๆกันอยู่เมื่อพูดถึงฝรั่งขี้สงสัยคนทั่วไปคนดูช่อง ZHEVASS ใช่นะครับฝรั่งขี้สงสัยนี่มันขี้สงสัยจริงๆขี้สงสัยกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ผมเคยฝันว่ามีคนเอาไปทำหนัง อย่างมันเนี่ยโคตรปั่นอย่าพูดถึงหนังเลยแค่แอนิเมชันออกมาแค่ 2-3 ตอนเอง ครั้งแรกครับผมขอละ อ๋อโอ้โห มีมโคตรเก่า จำไม่ผิดน่าจะ20ถึงป่าวะ ผม30กว่านะน่าจะ10กว่าปีอะมีมนี่ครั้งแรกครับอ้าย Zhevass เฮ้ยคนครั้งแรกเยอะ อันนี้ผมดีใจนะผมชอบคนครั้งแรกเยอะเนี่ย I was just trying to learn Chinese นะฮะ
O U I E
เนี่ย ไปอยู่ <laughs> ไม่พูดโอเค ผมจะพูดแค่ว่าเนี่ยเห็นไหม <laughs> ไม่เป็นไรมันเรียกเสียงหัวเราะได้ ขอออกนะครับพี่ครั้งแรกใช่ป่ะ แต่แฟนตัวยงนะแฟนตัวยงครั้งแรกเปล่า Bro do drop in real life เหรอ ยังไงสิ อย่าบอกว่าพุ่งใส่ประตูนะผมเดานะผมไม่ได้สปอย ไม่ใช่ I think I'm gonna die. โอเคไม่ใช่ประตู ผมมัวแต่ดูจอข้างล่าง เรียบร้อย ดีที่มันไม่พัง แม่ง disconnect รัวๆตุ้ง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 น้องธนดลชิวๆวันเสาร์กัน เดาเลยเลยน้อง ผมเห็นหน้าลางๆแล้วผมไม่รู้ว่าไอ้มีมหมานี่มันคืออะไร เพื่อนผมที่ฆ่ากันไป10 20 30 คิวแต่ผมฆ่าได้แค่2แต่ผมไม่รู้สึกอะไรเพราะผมเป็นคนชิวๆอีมีมหมานี่คือมีมอะไรผมเห็นเต็มเฟซเลยแล้วผมไม่รู้เรื่อง มันคืออะไรมีมแบบ หมาคู่เหรอหมาชิวเหรอแล้วมันจะมาคู่กับมีมพายุ ด้านหลังอ่ะปั่นดราม่าอยู่แล้วหมามันก็ชิว มันก็ล้วงกระเป๋ามีมอะไรอ่ะอยากรู้ แล้วมีอะไรต่อไหมหรือว่ามีแค่นี้ โอเคใครรู้ที่มานี่ครับที่มาที่ไปแล้วมันคือมีอะไรคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ แม่เผื่อแผ่คนที่ตามข่าวไม่ทันผมตกข่าวน้องอิสราวุธคนแรกโอ้ยแทนไทยสง บ้านผมปะเนี่ย มันแนวยาวแบบนี้ทำไมมันดูลำบากอะ มามีมรุ่นเก่าอีกแล้วนะครับ รู้แหละว่าบัคบันนี่มันเก่ามากแต่ มันมีเกมที่ทำมาจากเกมทำมาจากตัวกระต่าย Jazz Jackrabbit ส่งครั้งที่25ครับ
Sorry na, madala lang ako.
วิธีการทำให้คนหยุดหัวเราะโดยการหัวเราะ แต่ก็ได้ผลเฉยเลยอ่ะขอออกนะครับพี่ชีวิตหมาเขากัดไหม นี่คือคุณหมา <laughs> มันไม่กัดจริงๆนะครับแม่งตบได้ เพราะบ้านใจดีสุดยอดครั้งที่6ผีหลอกวิญญาณหลอนอย่าบอกว่าเข้ามาหลอกหลอนในเกมนี้นะเกมอะไรอีกวะเนี่ย CS ไม่ใช่เกมอะไรวะ เกมอะไรอ่ะ
お前はもう死んでいる。
เคาน์เตอร์มือถือเหรอ เคาน์เตอร์ที่บ้านเหรอ เฮ้ยเกมอะไรเกมอะไรใครรู้ Like Loli Oni-chan ครั้งแรกครับ สะดุดเรียบร้อย โอเคดีที่มันไม่ต่อยอดได้ด้วยการที่แม่งสไลด์ไปทั่วสนามนะครับไอ้นั่นนะมีมในตำนานน้องโอมไม่ย้ายตกเฮียน ขอออกครับพี่ชีละแวโอ้ชีละแว จิตวิทยาเพลง keyword ท้องฟ้านกอิสระล่องลอย ผมไม่รู้อ่ะคือ
จิตวิทยาเพลงวันนี้ขอเสนอเพลงที่ทำให้เรานึกถึงท้องฟ้า
นก
เพลงที่ทำให้เรานึกถึงนก เพลงที่เกี่ยวกับการปลดปล่อย ล่องลอย
โอเค ใช่ผมไม่รู้เรื่องเลย ตืดตืดตืดอ๋อ ความรู้สึกชา ดี นกอิสระล่องลอย ต้องมีอิฐมีไม้มีหมูด้วยนะ ถึงจะครบ โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากและก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่ส่งมีมมาร่วมสนุกกัน ป้าหยุนพูดแค่2คลิปเองมั้ง คุณภาพนะครับเต็มครับ แม่งจะบอกว่าเต็มปากเต็มคำ เต็มคับแก้วกับเต็มคำ กับคำ มึงจะคำอะไรนักหนาแล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเย้